กรุณาอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง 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 อย่ามาแต่งแล่งแตรงกรุณาอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งแล่งแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งแล่งแต่ง
ที่สิ่งที่อยู่นี่ก็คือหยังเออ อนาคตของลูก ถึงเขายังสิเป็นนั่นนี่ก็สร้างเขาเขายังเล็กอยู่
หมอกับครูบ่ได้บอก หมอกับครูบอกว่าบ่ได้เป็น แล้วมึงสิมาเบิ่งบอกกันอะไร
บางทีการเวลาการเติบโตของเขาความคิดเขาสมองเขา มันอาจจะเศร้า
หมอกับครูบ่ได้บอก หมอกับครูบอกว่าบ่ได้เป็น แล้วมึงสิมาเบิ่งบอกกันอะไร
คนเฮามันเป็นไปบ่ได้ดอกมันสิเป็นแบบนี้ตลอดนะ
หมอกับครูบ่ได้บอก หมอกับครูบอกว่าบ่ได้เป็น แล้วมึงสิมาเบิ่งบอกกันอะไร
ถึงเวลาเขาหายดีเขาก็ปกติดีทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
หมอกับครูบ่ได้บอก หมอกับครูบอกว่าบ่ได้เป็น แล้วมึงสิมาเบิ่งบอกกันอะไร
ตอนนี้น้องมานาก็อยู่ในเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
หมอกับครูบ่ได้บอก หมอกับครูบอกว่าบ่ได้เป็น แล้วมึงสิมาเบิ่งบอกกันอะไร
อืม เนาะเข้าใจไว้ด้วย
สมาธิสั่นนี่ก็ยังบ่ยังบ่แม่นมานา มันสิเป็นอีกอันหนึ่ง